มันจะมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ยูเครนเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับรัสเซียได้ มันคือข่าวกรอง ข่าวกรองหรือว่า intelligence เนี่ย มันคือข้อมูลต่างๆที่สหรัฐส่งให้หน่วยข่าวกรองยูเครน เพื่อเอาไปประกอบ การวิเคราะห์นะดูว่า อันที่หนึ่ง value target เนี่ย target ที่เป็น จุดที่มันจะสร้างความเสียหายกับกองทัพรัสเซียได้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะ เราก็จะเห็นภาพของหลังๆเนี่ยโดรนของยูเครนเนี่ยเข้าไปโจมตีคลังน้ำมันเข้าไปโจมตี จุดที่มีการประจำการของทหารรัสเซียอยู่นะ อันนี้คือประโยชน์ที่ได้จากสิ่งที่เรียกว่า intelligence หรือว่างานข่าวกรอง อีกอันหนึ่งที่เป็นประโยชน์ของงานข่าวกรองก็คือว่า เวลารัสเซียจะยิงขีปนาวุธเข้ามาในยูเครน จะเป็น target ที่โรงพยาบาลหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งทำเนียบประธานาธิบดีเนี่ยหน่วยข่าวกรองสหรัฐจะส่งให้หน่วยข่าวกรองยูเครนเพื่อที่จะได้ ขึ้นระบบนะ Air Defense System ในการรับมือ ในการยิงสกัด เพราะฉะนั้น Intelligence ของสหรัฐเนี่ยมันมีประโยชน์ กับฝ่ายยูเครน ซึ่ง <coughs> ทั้งอาวุธและข้อมูลข่าวกรองของ สหรัฐเนี่ยอย่างที่บอกคือสิ่งที่ทำให้ยูเครนสามารถที่จะรับมือนะกับการรุกรานของรัสเซียได้แต่เมื่อวานซืนนะฮะสหรัฐยกเลิกไม่ส่งอาวุธให้อันนั้นเป็น ระเบิดลูกที่หนึ่ง เมื่อคืนเจอระเบิดลูกที่สองนะพาดหัวข่าวก็คือ Trump official say ยู เอส pause intelligence sharing with Ukraine ไม่แชร์ ข้อมูลข่าวกรองให้ แปลว่าต่อจากนี้เนี่ย เหมือนกับยูเครนก็จะถูกปิดตานะ ไม่สามารถรู้ได้ว่า ทหารรัสเซียเนี่ยอยู่ตรงไหนมาถึงตรงไหน แล้ว ถ้าจะ มีการพุชเข้ามาอีก อันที่สองทางอากาศเนี่ยกองทัพรัสเซียก็จะถูกปิดตา คาดเดาไม่ได้ว่าแผนของรัสเซีย จะคืออะไรในการโจมตี
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแล้วก็ต้องการสนับสนุนสื่ออิสระอย่างช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีสามารถอุดหนุนสินค้าแบรนด์ทาราได้ในตะกร้าที่ปักไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ